สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครัวสตาร์เวลอีกแล้วนะคะ แอดมินมีเมนูพิเศษเมนูนี้สำหรับหลายๆคนน่าจะถูกใจแน่นอนนะคะ ก็คือสามชั้นทอดกรอบ ขั้นตอนง่ายๆ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันเลยค่ะ หมูหมักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักหมูไว้แล้วก็มา เตรียมสำตัวแป้งที่สำหรับเอาไว้ชุบนะคะ เราจะตั้งไฟอ่อนๆนะคะ จะทอดเรื่อยๆเนาะ ถ้าไฟแรงไปเดี๋ยว หมูมันจะสุกไม่ทั่ว หมูสามชั้นชุบแป้งทอดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ